อ๋อที่เป็นดำๆนะ
ใต้ตา
อ๋อ
อันนี้เขาเป็นเป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะ เป็นผงอะไรไม่รู้อะ
เขาเรียกเอ่อจระจระตาครับมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกแร่พลวง
อาสุรุมา
อืม
อ่ามันจะเป็นสีดำๆแล้วก็
อืมที่ไหว้ขอบตา
ใช่แล้วก็เวลาเขาใช้ก็คือ
ทาเนี่ยใต้ตาเนี่ย
ทาใต้ตาครับมันเขาก็ก็จะมีความเชื่อคือมันก็มีสรรพคุณเรื่องเกี่ยวกับการรักษาดวงตาโรคตาอะไรต่างๆครับแล้วก็นิยมกันในโซนตะวันออกกลาง
อืม อืมค่ะ
เดี๋ยวนี้
อินเดีย
อืม
เดี๋ยวนี้
ที่นี่ใช้ไหมไม่ใช่
อืม
เนี่ยฮะ
ก็มี
ยังใช้
มีโชว์อย่างเดียวฮะ
คนใช้นะแต่มีคนใช้ไหม
อ๋อ
การลืมกูโบก่อนนะ
เออ อันอันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ
คนใช้
อันนี้อะไรคะพี่
อันนี้ฮะ
สุรายเล็ก
สุรายฮะ เล็กๆ
อ๋อ
จริง ๆ ต้องอย่างนี้ฮะ ต้องอย่างนี้
ของอันนั้นอันใหญ่
คือใช้ในอะไรพี่ในพิธีกรรมเหรอ
อันนี้ฮะ อ่าทำบุญ เอาไว้เองฮะทำบุญ
อืม
เนี่ยพอลามีบูหงาใช่ไหมเราก็เอา
เหมือนเสกเงี้ยเหรอคะ
อ่าไม่ใช่เสกอะเครื่องหอม
อ๋อ
คือของเราเนี่ย ติดเครื่องหอม
อืมค่ะ
นะครับ
ใช่ใช่
อันอันนี้อะไรอะคะกำยาน
ถึงแล้วเนี่ย ใช่ครับกำยาน
ใช่ครับ
อืม
ก็ไม่ได้ออกเลยใช่ไหม?